มาเกาะติดตลาดหุ้นไทยนะคะ ช่วงนี้ผันผวนเหลือเกินนะคะ เมื่อวานปิดตลาดลงไปปิดในแดนลบค่ะ ลงไปเกือบเกือบเจ็ดจุดนะคะ ยืนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบหกจุดหนึ่งสี่ จุดค่ะ แต่ว่าต่างชาติยังคงซื้อสุทธิเข้ามาอีกประมาณเกือบ หกร้อย ล้านบาทนะคะ ส่วนบรรยากาศตลาดหุ้นไทยในช่วงเช้านี้นะคะแน่นอนเมื่อวานนี้เทขายทำกำไรกันไปแล้ว
ครับ
ปัจจัยลบใหม่ๆยังไม่มีนะคะ ภาพรวมของเซ็นเด็กไทยนั้นก็ยังคงเปิดตลาดในแดนสีเขียวได้ค่ะ และ rebound ขึ้นมาทรงตัวอยู่ในแดนสีเขียวจนถึงนาทีนี้เลยนะคะ ล่าสุดค่ะดัชนีหุ้นไทยขึ้นมาได้ ห้าจุดสี่สี่ จุดนะคะ ยืนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้าแปด จุดค่ะ มูลค่าการซื้อขายนาทีนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทแล้วค่ะ
ห้าอันดับหลักทรัพย์ส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นตัวเล็กอยู่นะครับ บีแรงนี่ก็แรงดีไม่ตกจริงๆฮะ คงที่บาท เจ็ดสิบเก้า และมีบางช่วงตอนเช้าทะลุบาท แปดสิบ ไปแล้ว ไทยเยอรมันโปรดักต์นะครับขึ้นมาอีก ยี่สิบ สตางค์ตอนนี้หนึ่งบาท สิบเอ็ด แล้วครับ ส่วน บี จี เอช ครับ นานๆจะเห็นขึ้นมาติด ห้า อันดับสักที วันนี้มาแรงเลยครับ บวกถึง สี่ บาท ราคาล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาท กรุงเทพดุสิตเวชการนะครับ Property Perfect ครับ เช้านี้แรงจริงๆ ขึ้นมา สิบสี่ สตางค์อยู่ที่ หนึ่งบาท สี่สิบสอง สตางค์ G Steel ครับ สุดท้ายก็มาติด ห้า อันดับ แล้วก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาจนได้ขึ้นมา ห้า สตางค์ ราคาตอนนี้ สี่สิบสี่ สตางค์นะฮะ ไปตรวจสอบทิศทางของตลาดกันดูหน่อยนะครับ ว่าหุ้นไทย rebound ขึ้นมาแล้วจะเป็นการ rebound และทรงตัวเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ได้ทั้งวันหรือเปล่า อยู่ในสายกับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตคุณพิชัยเลิศสุพงกิจ คุณพิชัยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณโมนายและคุณธนวัฒน์ครับ
ค่ะ ภาพการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยในช่วงเช้านี้คุณพิชัยประเมินยังไงคะ
ยังมีการเก็งกำไรค่อนข้างสูงนะครับจะ
อืม
ค่ะ
สังเกตว่าช่วงสองวันที่ผ่านมาในสัดส่วนของผู้ลงทุนต่างชาติเนี่ยลดลงนะครับทั้งๆที่มีกระแสข่าวว่าเงินไหลเข้าเยอะแต่ส่วนใหญ่ไปกระจุกอยู่ที่ตราสารหนี้นะครับโดยซื้อหนักๆวันละสองหมื่นวันละหมื่นล้านเนี่ยมาสองวันแล้วก็ผลักให้ตัวค่าเงินบาทแข็งขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับแต่ในส่วนของหุ้นนะครับสัดส่วนของผู้ลงทุนต่างชาติเนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับถ้าสังเกตดูก่อนหน้านี้นะจะอยู่วันหนึ่งประมาณสักยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของวอลุ่มรวมนะครับเมื่อวานนี้ลดเหลือเพียง สิบเอ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับแล้วเช้านี้ก็ยังเหมือนเดิมผมประเมินว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าหุ้นไทยนะขึ้นมายาว หกเจ็ด สัปดาห์แล้วโดยที่ยังไม่มีการพักสั้นขาราคาใหม่เลยนะครับทำให้ valuation หุ้นไทยเนี่ยเริ่มเริ่มแพงเมื่อเปรียบเทียบกับหุ้นในภูมิภาคนะครับจึงเริ่ม อมองถึงจังหวะในการขายทำกำไรเล่นรอบบ้างนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ค่าเงินบาทเนี่ยแข็งขึ้นมาอย่างรวดเร็วยิ่งถ้าค่าเงินบาทยังแข็งขึ้นเร็วกว่านี้เนี่ยยิ่งจะจูงใจให้คนขายทำกำไรมากขึ้นครับนะฮะ
ค่ะ
การปรับลดประมาณการเศรษฐกิจโลกของธนาคารโลกนะครับเหลือ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในปี ห้าหก นะครับอันนี้ไม่ได้ตื่นเต้นมากมายนักนะครับแต่ก็คงทำให้ผู้ลงทุนฉุกคิดนะครับว่าเศรษฐกิจโลกนี่ก็ไม่ได้ดีโดดเด่นอะไรมากมายนักนะครับหุ้นที่อิงกับกำลังซื้อในประเทศที่เรียกว่าหุ้น domestic play เนี่ยเราคิดว่าน่าจะถูกคุ้มเสี่ยงมากกว่าครับเป็น จังหวะซื้อเนี่ยอาจจะรอช่วงที่มีการพักสร้างฐานราคานิดหนึ่งไม่จำเป็นต้องวิ่งไล่ตามนะครับในระยะสั้นๆเนี่ยเราเริ่มเห็นการชะลอตัวในช่วง สองสาม สัปดาห์ สองสาม วันที่ผ่านมานะครับโดยในวันเนี่ยพยายามกลับขึ้นมายืนเหนือตรงเส้นห้าวันซึ่งอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด จุดนะครับแต่ดูแล้วยังไม่ค่อยแข็งแรง ในช่วงสองวันที่ผ่านมาเรียนข้อสังเกตว่ามีการเก็งกำไรสูงมากนะเมื่อวานนี้วอลุ่มโป่งไป หกหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านบาทเนี่ย
ค่ะ
เล่นหุ้นขนาดเล็กขนาดกลางที่มีข่าวเฉพาะตัวในขณะที่หุ้น
ค่ะ
Big Cap เนี่ยกลับหายหน้าไปครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นหุ้นขนาดเล็กขนาดกลางที่อาจจะมีข่าวเฉพาะตัวอย่าง บี เอ็ม ซี แอล นี่ก็เห็นราคาพุ่งแรง สอง วันแล้วมีข่าวอะไรหรือเปล่าคะ
มีการเก็งกันนะครับว่าอาจจะมีแนวคิดในการจัดทำกองทุนโครงสร้างพื้นฐานซึ่งบริษัทก็ปฏิเสธนะครับว่ายังไม่ได้ไปถึงตรงจุดนั้นครับรวมถึงมีการชนะประมูลตัวรถไฟฟ้าอีกหนึ่งเส้นนะครับซึ่งครม.ก็อนุมัติให้ทำก็มีการเข้ามาเก็งกำไรครับ
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้ทางบล.ธนชาตมีการ cover เรื่องปัจจัยพื้นฐานไหมคะ
ไม่ได้ cover ฮะตัวนี้
ค่ะ
ครับ แล้วตัวอื่นๆที่คุณพิชัยแนะนำว่าพอจะเป็น top pick ได้ในวันนี้จะมีบ้างไหมฮะ
เราวันนี้เนี่ยเราแนะตัวกลุ่มค้าปลีกนะครับเรายังมองว่าในกลุ่มค้าปลีกเนี่ยได้ประโยชน์เต็มที่จากนโยบายประชานิยมนะครับที่ทำให้การบริโภคเนี่ยยังขยายตัวในเกณฑ์ที่สูงประกอบกับหุ้นในกลุ่ม Modern Trade เนี่ยมีการเร่งขยายสาขาเชิงรุกนะครับในอัตราเร่งแล้วก็อัตรากำไรเนี่ยมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นเล็กน้อยนะครับโดยรวมเราปรับประมาณการทั้งกำไรรวมถึงราคาเป้าหมายในกลุ่มค้าปลีกยกแผงนะครับโดยตัว top pick ของทางธนชาตเนี่ยยังอยู่ที่ตัว ซี พี แอล ตัว ซี พี เอ็น แล้วก็ตัว Global นะครับ
ค่ะซี
ครับ
พี แอล ซี พี เอ็น แล้วก็ตัว Global นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ หุ้นกลุ่มสื่อสารราคาช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็คงเป็นลักษณะการแกว่งตัวออกด้านข้างนะครับในกลุ่มนี้จริงๆในเชิง valuation เนี่ยยังน่าสนใจสำหรับการลงทุนระยะยาวนะครับเนื่องจากปันผลอยู่ในเกณฑ์ที่สูงไม่ว่าจะเป็น Advance หรือ ดี แท็ก ในกรณีที่แย่ก็ยังเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มีเรื่องการตั้งสำรองเนี่ย ในส่วนของ ดี พี ซี สำหรับกรณี Advance นะครับตรงนั้นอาจจะได้หกนะครับ ในส่วน InTouch เนี่ยถ้า Advance จ่ายห้า InTouch ก็หกถ้า Advance จ่ายหก InTouch ก็ได้เจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นจะหกหรือจะเจ็ดก็ตามทีถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สูงแล้วก็หุ้นทุกตัวมีอัพไซด์เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งสิ้นครับ
ครับ
ค่ะ แนวโน้มค่าเงินบาทที่แข็งค่าจะมีผลต่อตลาดหุ้นไทยช่วงนี้ยังไงบ้างคะ
อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังนิดนึงนะครับในกรณีที่ยังแข็งเร็วๆวันละสิบตังค์เหมือนกับช่วงสองวันที่ผ่านมาเนี่ย ในมุมตอนนี้อาจจะเป็นสัญญาณว่าเงินยังไหลเข้าแต่ถ้าถึงจุดหนึ่งนะครับผมคิดว่า จะเพิ่มแรงจูงใจผู้ลงทุนต่างชาติขายทำกำไรหุ้นและได้กำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนด้วยครับเพราะตอนที่เอาเงินเข้ามาเนี่ยยังอยู่ใกล้ๆสามสิบเอ็ดบาทอยู่เลยนะถ้าถึงถึงตรงนี้เนี่ยมีกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนประมาณบาทนิดๆละนะแล้วถ้าไปถึงยี่สิบเก้าเนี่ยคงจะยิ่งเพิ่มแรงจูงใจมากกว่านี้ครับ
แล้วจะกระ เราจะกระทบกับหุ้นกลุ่มไหนเป็นพิเศษไหมครับคุณพิชัย
ก็ส่วนใหญ่ก็หุ้นที่ต่างชาติซื้อก็เป็นหุ้นขนาดใหญ่นะครับเป็นเวลาเขาขายเขาก็ขายพวกบิ๊กแคปพวกนี้แหละครับ
ค่ะ แต่ว่าสัญญาณของการขายนี่อาจจะไม่ถึงขั้นที่ว่าขายออกแล้วก็ทำให้เซ็ตปรับฐานแรงใช่ไหมคะ
อืม
ยังไม่มีสัญญาณตรงนั้นครับนะในเบื้องต้นก็ให้จับตาดูตรงหนึ่งสี่หนึ่งหกก่อนนะครับถ้าหลุดก็
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อย ถ้วนนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณคุณวิชัย
ครับ
ยินดีครับสวัสดี
มากค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าชัดเจนนะฮะ
ก็กรอบของดัชนีนะคะ ก็ต้องดูที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด จุดนะคะ ส่วนแนวรับสำคัญ หนึ่งพันหก หนึ่งพันสี่ร้อยสิบหก จุดนะคะ ต้องดูไม่ให้หลุด ถ้าหากคนหลุดก็จะไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะ ส่วนหุ้นที่แนะนำในช่วงนี้มีการปรับประมาณการหุ้นในกลุ่มค้าปลีกก็มีหลายตัวเหมือนกันที่เมื่อสักครู่บอกกันไปแล้ว
อืม ใช่ครับ
นะคะ ส่วนหุ้นตัวอื่น ไม่ว่าจะเป็นสื่อสารก็ยังคงว่ามองเป็นจังหวะเหมือนกัน เพราะว่ายังมีปันผลรออยู่ถึงแม้ว่าช่วงนี้ราคาจะแกว่งๆไปมาสักนิดหนึ่งนะคะ
ส่วนบรรดาตัวเล็กตัวน้อยก็อย่างที่ทราบคุณพิชัยไม่แนะนำอยู่แล้วพวกบรรดาเก็งกำไรทั้งหลายนะฮะ
อ่า